สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับผม คลิปนี้อาจจะแปลกนะครับผม จากซ่อมรองเท้าวันนี้จะพาเพื่อนๆมาซ่อมไดโนเสาร์นะครับ <laughs> ลูกชายลูกค้า คุณแม่มาซ่อม รองเท้า ลูกชายบอกว่าเอาไดโนเสาร์ไปซ่อมให้ด้วย ก็เลยจำเป็นต้องได้ซ่อมนะครับ เพราะเป็นลูกค้าประจำ เดี๋ยวแม่ไปถาม คุณลุงดูก่อนนะครับว่าเขาจะซ่อมให้ได้ไหมว่างั้น การซ่อมก็ว่าจะติดกาวนะครับตรงนี้มาดูกันว่ามันจะอยู่ไหมนะครับ ก็สงสารเด็กกันเนาะเขาชอบ ของเขา ต้องดูตรงหน้าครึ่งท่อนเลย ขาดครึ่งว่างั้นเถอะ มาทากาวกันก่อนนะครับว่ามันจะอยู่ไหม ทีนี้ยายสงเคราะห์ ยัดเข้าไปก่อน ทาครึ่งส่วน ตัวแล้วก็ มาทาส่วนหัวครับพี่ ผมก็ทาด้านในครับผม ในผมก็ยัดลงไปก่อน ตั้งแต่ ทำอาชีพซ่อมรองเท้ามาในปีนี้ปีที่20นะครับ เป็นไดโนเสาร์ตัวแรก ที่ได้ซ่อมนะครับ ทิ้งให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับผม ค่อยมาดูกันว่ามันจะติดกาวอยู่หรือเปล่านะครับ ครับทีนี้เรามาประกอบกันครับว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า อยู่เด้อเดี๋ยวอยู่เด้อ โอ้ย อยู่บ่เนาะ เออ ครับ เป็นว่าได้ผลครับผม ขอทุเลา ครับผมก็แบบประมาณนี้ครับผม ช่างรองเท้าซ่อมไดโนเสาร์